สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาทีเย่ ได้ยินไหม ครับ น่าจะได้ยินโอเคการแพทย์8นาทีวันนี้นะเป็นตอนที่3ที่จะพูดเรื่องของพังผืดอีกแล้วนะครับผม วันนี้จะมาพูดเรื่องว่าเฮ้ยแล้วมีพังผืดแล้ว มีปัญหาอะไร เกิดขึ้นได้บ้างนะมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าว่าหนูผ่าตัดไปแล้วเนี่ยผ่าตัดคลอดไปแล้วเนี่ยจะเกิดพังผืดตามขึ้นมาไหมคุณหมอแล้วถ้ามีแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอ่ะโอเค จริงๆหมอก็ลืมพูดไปนะว่าจริงๆแล้วปัญหาจากพังผืดเนี่ยเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ต้องบอกงี้ก่อนนะครับ พังผืดจากการทำหัตถการทางนรีเวชนะ พบได้บ่อยขนาดไหน ขูดมดลูก20นะครับผ่าตัดสองกล้อง40ผ่าตัดคลอด60ผ่าตัดใหญ่ทางนรีเวชเช่นตัดมดลูกผ่ามะเร็ง 90% นะเกิดพังผืดได้นะครับ และพังผืดนี่ไง why adhesion are important นะครับ เขาบอกว่า1ใน3ของผู้หญิงจะกลับมานอนโรงพยาบาลนะครับ ด้วย เหตุสาเหตุจากที่มันมีพังผืด เกิดขึ้นนะครับภายใน10ปีนะในช่วง10ปี นะครับ1ใน3นี่ 33% นะเดินมา3คนคนหนึ่งนะครับ กลับมาแอดมิดนะด้วยเรื่องนี้ อันที่2นะครับ มี1ใน4นะครับนะของผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงนะมีความเสี่ยงสูง ที่จะมี เสี่ยงต่อการบาดเจ็บนะจากการผ่าตัดผ่านกล้องนะครับเพราะต้องบอกงี้เวลาที่เราผ่าตัดผ่านกล้องเนี่ยนะครับ port แรก อันแรกที่แทงเข้าไปในท้องเนี่ย เรามักจะแทงแบบมองไม่เห็นอะไรข้างใน นะครับแทงแบบ blind นะเพราะฉะนั้นก็เข้าไปก็มีโอกาสเพราะมีพังผืดเกิดขึ้นอยู่ในนั้นนะครับพังผืดดึงรั้นดึงลำไส้อะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับอันที่3คืออาจจะเกิดปัญหาลำไส้อุดตันได้นะ3ใน4นะครับของผู้หญิงนะมีปัญหาลำไส้อุดตัน ต่อมานะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของ มีบุตรยากตามมาได้ infertility case นะครับ secondary ด้วยนะคือโอเคก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ท้องยากแต่พอมีพังผืดเกิดขึ้นมา ท้องยากขึ้นนะครับนี่คือเหตุผลสำคัญ อันนี้คือที่เกี่ยวกับคนไข้นะครับ ถ้าเกี่ยวกับคุณหมอนะครับเอามีอาการอะไรเกิดขึ้นได้อีกเช่นอาจจะมีปัญหาปวดท้องน้อยเรื้อรังได้นะครับ อันนี้ก็คือไส้ติ่งเนาะนี่พังผืดอันนี้ลำไส้นะครับ นี่ไส้ติ่งอยู่นี่นะเห็นไหมมีพังผืดไปเกาะอยู่ตรงนี้ตึงจากคนไข้ก็จะมาด้วยอาการปวดได้ อันนี้คือที่เกิดกับคุณหมอ เกิดกับคนไข้ล่ะนะครับแน่นอนครับผ่าตัดนานขึ้น แทนที่จะสามารถผ่าตัดบริเวณที่มีโรคได้เลยนะครับต้องไปผ่าตัดเลาะพังผืดก่อนนะครับ บางคนเนี่ยเสียเวลาเลาะพังผืดเป็นชั่วโมงเลยนานกว่าการผ่าตัดจริงๆซะอีกนะครับนะ แน่นอนอันนี้ก็ที่พูดไปแล้วนะครับก็คือภาวะแทรกซ้อนที่ เกิดขึ้นในการผ่าตัดครั้งต่อไปนะครับนะ แน่นอนค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นนะครับ นี่เป็นปัญหา จะบอกครับมีงานวิจัยอันนึงที่น่าสนใจนะครับ เขาพูดถึงว่า มีคำแนะนำแล้วนะ มีคำแนะนำแล้วว่า ควรจะ มีความสนใจเรื่องของพังผืดมากขึ้นนะมากขึ้นหน่อยนะครับแต่เขาบอกงี้ตอนปี 2012 เนี่ยนะครับมีการศึกษาบอกเลยว่าเอ้ยการเกิด พังผืดเกิดขึ้นได้ยังไงจะป้องกันได้ยังไงบ้าง แต่ว่า2ปีผ่านมานะครับความรู้เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับความรู้เนี่ยเพิ่มขึ้น แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในหมอที่สนใจคือหมอที่ไม่สนใจเขาก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เรื่องนี้อันนี้ข้อมูลในยุโรปนะครับนะข้อมูลในยุโรป โอเค แน่นอนครับย้ำอีกทีหนึ่งก็คือว่า ในคนท้องนะในคนท้องถ้าเกิดพังผืดเกิดขึ้นมาเนี่ยครับสามารถพบความเสี่ยงเนาะกับแม่และกับลูกได้มากขึ้นนะเมื่อในท้องเรามีพังผืดนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น ตัวเลขของคนไข้นะครับผ่าขั้นที่2ขั้นที่3ขั้นที่4นะครับพังผืดพบได้เท่าไหร่นะก็ประมาณสัก 50% ประมาณนั้นนะครับ50ถึง อันนี้คือผ่าครั้งแรกผ่าครั้งที่2นะครับถ้าผ่าครั้งที่3นี่พังผืดพบเลย เกือบ 100% นะครับจากทั้งหมด151นะครับพบพังผืด124นะครับแต่ถ้าผ่าเนี่ยไป4ครั้งเนี่ยนะพังผืดเนี่ยนะ พบได้เกือบ 100% นะครับ อันนี้ก็คือความสำคัญนะว่ามันเกิดขึ้นได้จริงๆเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพังผืดที่เกิดขึ้นนะครับ มีจากดึงจากนั่นไปนี่จากข้างหน้าไปข้างหลังจากข้างๆไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ย เกิดขึ้นได้หมดนะครับ ก็เล่าสู่กันฟังสั้นๆประมาณนี้ว่าการเกิดพังผืดขึ้นมาเนี่ย ก็ เกิดผลเสียแหละนะครับนะทั้งต่อเราเองนะครับ ต่อการผ่าตัดของเรานะครับต่อระบบ สาธารณสุขนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็สูงขึ้นนะครับรวมไปถึงถ้าใครผ่าคลอดนะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของลูกได้นะ ก็เพราะนั้นก็อยากให้ทุกคนนะครับ ไม่มีพังผืด ส่วนทำยังไงจะไม่มีพังผืดพูดไปแล้วเมื่อวานนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ คุณลาตรีสวัสดีครับนะคุณชายก้นครัวสวัสดีครับอาจารย์พี่กุลสวัสดีนะครับ หมอก็หวังว่าอาจารย์จะไม่มีพังผืดเช่นกันนะครับ หมอพยายามป้องกันอย่างที่สุดแล้วนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เหมือนเดิมถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์หมอรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์8นาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ